สำหรับนักแสดงอเล็กซ์ เรนเดลที่ทุ่มเทให้กับงานด้านสิ่งแวดล้อม แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งค่ายสิ่งแวดล้อมอย่าง EEC ที่มีการพาเด็กๆไปเรียนรู้และสัมผัสธรรมชาตินะคะ แต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด-19 ทำให้การจัดค่ายต้องปรับเปลี่ยนมาเป็นการสอนออนไลน์แทน ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องยากพอสมควรเลยค่ะ นอกจากสถานการณ์โควิด-19 จะส่งผลกระทบให้ค่ายต้องปรับเปลี่ยนวิธีการสอนแล้วเนี่ยยังส่งผลกระทบถึงรายได้ขององค์กร แล้วก็กระทบงานในวงการอีกด้วย ซึ่งอเล็กซ์ก็บอกว่าพยายามมองในแง่ดีก็คือทำให้ได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นนั่นเอง
มันเป็นยุคที่เราต้องมองไปข้างหน้า ในวันที่คนเขา invent คำ
มันก็ค่อนข้างยากโดยเฉพาะแบบถ้าเป็นองค์กรเราอยากจะให้ธรรมชาติเป็นห้องเรียน แต่พอ ธรรมชาติไม่สามารถเป็นห้องเรียน เราต้องสร้างให้บ้านเป็นห้องเรียน
อืม
ธรรมชาติให้ได้ โดยที่ถ้าเกิดว่าการโดยเฉพาะเด็กๆที่อายุน้อยๆแบบ4 ขวบขึ้นไป4 ขวบถึง 12อะไรเงี้ย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะให้เขานั่งอยู่หน้าคอมและให้เขาไม่เบื่อ
อืม
มันก็เลยเราก็มีการทำแบบฝึกหัดการส่งไปที่บ้าน การไปถ่ายทำคลิปต่างๆนานาเพื่อที่จะทำให้เด็กๆได้ engage กับตัวสูตรให้ได้มากที่สุด พยายามหลีกเลี่ยงการนั่งฟังเฉยๆเป็นเวลานานนะครับ เราก็ต้องมีการประชุม เราจะสอนอะไรบ้าง แล้วก็แตกลงไปว่าเราจะทำสื่อการเรียนการสอนไปในทิศทางไหน ให้เหมาะกับเด็กวัยนี้ แล้วก็ทำสไลด์มีการซ้อม แล้วก็มีระบบ production เข้ามาช่วย
อืม
คือมีการถ่ายทำมีการเหมือนให้มันเป็นกึ่งแบบไลฟ์สด ให้ผู้บรรยายได้เข้าป่า ให้ได้บรรยายจากในป่าอะไรอย่างเงี้ยคิดว่ามันจะเป็นการเด็กๆจะได้ดูภาพสดๆ น่าจะดีกว่าการแบบว่าบรรยายเรื่องทฤษฎีล้วนๆนะครับ ตัวองค์กรก็ขาดรายได้
ค่ะ
แน่นอนถึงเราจะทำออนไลน์ก็ไม่ได้รายได้มันไม่ได้แข็งแรงพอที่จะเลี้ยงบริษัทได้ มันก็ต้องหาวิธีอื่น ๆ ที่จะคอยดูแลทุกๆคนที่ทำงานอยู่ในองค์กร
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ